บัดนี้วันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ข้าพเจ้านายนพรุจ จันทร์คล้อย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตตลาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราคัจฉัส คัสสะสุนัตตุ สัคคะโม ขะ ทัง สักเคกาเมจรูเปคิดิสิขลตเตยานาเลเควิมาเนติเประเทจะคาเมตโลนาคาหเนเคหาวตุมิเกเตภุมาจายันตุเทวชลาตาลวิสเมขะคณปนาคาติตันตาตนิเกยังมุนิลาวาจานังสาทโวมิสุนันตุธัมมโสนกาโลอยัมมตันตาธัมมโสนกาโลอยัมมตันตาธัมมโสนกาโลอยัมมตันตา บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังวรัง นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณัง สรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ บทที่แปดธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะเนโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติบทที่เก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิหังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยตกินโยอัญชลีกลานิโยอนุตตรังมุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบรัตนสูตรยานีทาภูตานิสมาทคานิภูมานิวายานิวะอัตตา ติเขสัพเพภูตาสุ มนาภวะภวันตุ อะ โถปิสักเกจะสุ นันตุภาสิตังตัสมาหิภูตา นิสา เมถะสัพเพ เมตังกัตโลถะมานุสสิยา ปัชฌายะ ทิวา รัตโต จะ หรัตติยาสัพ เยภลิงตัสมาหิเน รักขถะ อัตตะ อัปปะมะ มันตตา ยังกินจิวิตัง อิ ทาวาหุลังวา สักเคสุวาลังคตะนังปะนีตัง นะ โน สะ มังอัจฉิ ตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจจวเชนะสุ สุวัตถิโหนตุสังเครัตนังปะอะมาตังปณีตัง ยะสัต นะทัชชะคาสัก กายะมุนีส มหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตติกินจิอิ ธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจจวเชนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสโถปริวันนะ ยิสุทิงสุจิงสมาธิมานัตตลิกัญญา มาหุ สมาธินา เตนะสะ สโม นาวิชติ อิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐ สตังปสัทธา จัตตะ จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เต ทักขิ เณยาสุคะตัสสะสาวะเก เอเตสุทินนานิ มหัปผลานิ เอตัมปิสังเฆรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปยุตตามนุมนะสาทัสสะเหนะ นิกามิโน โคตมาสะ นัมหิ เตปฏิปตา อมตัง วิไคหา สัตตา มุทานิพพุติง ภุญชมานา อิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยะถินขะขีลัง ขีโลปะทะวิง สิโตสิยาจะตุ ภิวาเต ภิอสัมปะกัมปิโยตะถูปมังอะ สัพ ปุ ริสังวะ ตามิโย อริยสัจจานิ อะ เวจะปัสสติ อิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยจะริยสัจจานิ วิภาวะยัน ติ คัมภีระ ปัญเยนะสุเท สิตานิยัง จาปิ เตโหนติ ภุสัปปะมัตตา นะเตภะวัง อัตถะมะ มาทิยันติ อิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สัง สหาวัสสะทัสสนะ สัมปทายะ ตยัสสุธัมมา ชหิตา ภวันติ สักกายทิฏฐิ วิจิกิญฉิ ตัญจะ สีลัพพตังวาปิ ยะทัสสิกิญจิ จะทูหะปา เยหิจะ วิปปะมุตโต ชะชะ ชะจา ทิ ฐานานิ อะ ภัพโพ กาตุง อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ กัญญาปิ โส กัมมัง ปะโรติ ปาปะกัง กาเยนะ วาจา ยุทะเจตะ สาวา อะภัพโพ โสตัสสะ ปะฏิ ชะทายะ อะภัพพะตา ทิฏฐะปะทัสสะภูตา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ วะนัมปะคุมเพ ยะถา ปุสสิตัง เค คิมหา นะมาเส ปะฐะมัสมิง คิมเห ตะถูปะมัง ธัมมะวะรัง อะเตสะยิ นิพพาคะคามิง ปะระมัง หิตายะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ วะโร วะรัญญู วะระโท วะราหะโท อนุตตะโร ธัมมะวะรัง อะเทสะยิ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขีณัง ปุ ราณัง นะวัง นัตถิสัมภะวัง วิรัตตจิตตาตะ ติเก ภวัสมิง ขีระณัง ขีณาบีชา อวิรุฬหิฉันทา นิพพันติ ธีรา ยะถายัมปะที โป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ยานีทะภูตานิ สมาคา คะตานิ ภุมมานิ ยาวานิ อันตะลิกเข คะถาคะตัง เทวะมะนุสสะปูชิตัง พุทธัง สะ มัสสามะ สุวัตถิ โหตุ ยานิทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิ วายานิวะ อันตะริกเข ตถาวะตัง เทวะมนุสสะปูชิตัง ธัมมัง มะนัสสะสามะสุวัตถิ โหตุ ยานิทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิ วายานิ อันตะริกเข ตถาคะตัง เทวะมนุสสะปูชิตัง สังฆัง สะมัสสามะสุวัตถิโหตุ บทที่สิบเอ็ด อาตานาติยปริต สัพพะโรคะ วินิมุตโต สัพพะสันตาปวัชชิโต สัพพะ เวระมะติกันโต นิพพะ พุทโธจะสุ วัง ภวัง สัพพีติโยวิ วัชชันตุ สัพพะโรโค อะนาสุ ตสุ มาเต ภวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายะโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง